เอามาแต่ไสมาค่ะผู้จัดการ
มาจะเดินชมสวนค่ะ
นี่เจ้าของสวนค่ะทุกคน
เจ้าของสวนค่ะ ผู้จัดการแหวคนสวยค่ะ อันนี้คือ
ไปอาบแดด
อันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคน
โคกหนองนาเพิ่น
มาเอาความรู้เกี่ยวกับเจ้าแม่สวนกล้วยก่อนด้วยพี่น้องด้วย
ถ้าเปรียบเทียบว่าขี้ไก่ใส่ซ้ำใดนะคะ
ค่ะ
1 เดือนแรกนี่ใส่ครั้งละจานซ้ำนี่จานกินข้าวนะคะ มีลูกค้าถามมามีผู้ซื้อ
จะต้นจานเขานี่
ต่อต้น
อ๋อโอเค
เริ่มจาก20 วันแรกเพราะว่า7
ค่ะ
ถึง 15 วันกล้วยเริ่มออกหากนะคะถ้ามันติดเนาะประธานนี่ประมาณ20
อืม
วันมันจะแทงยอดนะคะ20 วันต้นกล้วยจะแทงยอดถ้าเริ่มใส่ขี้ไก่เลยครั้งละ1 จาน
ค่ะ
รอบวงต้น
อืม
ใส่ชิดลำต้นแบบนี้ได้เลยนะคะ ใส่ชิดรอบวง ใส่ชิดรอบวงเลย20 วันแรกพอที่นี่ทุกอาทิตย์ตามมีเวลาเนาะ อยากให้งามไว้แนะนำใส่อาทิตย์ละเทือ บ่มีเวลาใส่15 วันครั้งก็ได้นะคะเพราะว่าขี้ไก่เนาะบ่เป็นปุ๋ยเคมี ใส่รอบวง ใส่กว้างออกไปเรื่อยๆ จะเรียกแล้วคือว่า6
อืม
เดือนนะคะ
ค่ะ
6 เดือนแท่งปีเครือเฮาจะเบิดขี้ไก่อยู่1 กระสอบ
อืม
ปุ๋ยเคมีก็ใส่เทื่อละกำมือ
ค่ะ
ใส่ซ้ำนั่นนะคะ ถ้าอยากประหยัดอีกใส่จังได ละลายน้ำ
ค่ะ
ฉีดพ่น
อืม
นะคะ ละลายน้ำฉีดพ่น
คนทั้งใบบ่
ประหยัด พ่นทั้งใบ
โอ้
ประหยัดน้ำนะคะ
แนะนำท่านผู้ชมเนี่ยคนทั้งใบนี่เป็นปุ๋ยอีหยังค่ะ
ใช้นิวทรีหรือปุ๋ยเคมีธรรมดาเฮานี่นะคะ
ค่ะ
เข้าที่ใส่มากแล้วค่ะเนาะบ่ได้โฆษณาให้เขายี่ห้อยาร่าดีกว่าหมู่
ค่ะ โอ้โห
16 16 15 15ก็ได้
อันนี้คือปุ๋ยทาง
ปุ๋ยเคมี ใส่ดินก็ได้
ดินอือหือ
อยากประหยัดผสมน้ำ
ค่ะ
200 ลิตรจังสีเฮาใส่อยู่แค่2 กิโล
ค่ะ
ป่นทางใบนะคะ
นี่คือเทคนิคใส่ปุ๋ยกล้วย
แมนใส่ปุ๋ยเพื่อการประหยัด
ค่ะ
เฮาเน้นว่าปลูกให้งามและประหยัดต้นทุนนะคะ
ค่ะ
เร่งจังได้ให้6 เดือนแรกให้เพิ่นต้นงามอวบเขาจะได้เครืองามนะคะแต่ว่าถ้าเร่งต้นจากเดือน จากวันที่ปลูกถึง6 เดือนไม่ได้เนี่ยมันจะถอดระยะการออกเครือออกไปอีกเด้
ค่ะ
ถ้าเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ดูแลเพิ่นให้เทวดาเลี้ยงมันสิเป็นจังซี่ค่ะ
เป็นจังไดค่ะพาไปเบิ่งเนี่ย
มาดู อันนี้กรณีเทวดาเลี้ยง <laughs> บ่ได้ใส่หยังเอาแต่ย่ามมันซะ
ค่ะ
เอาแต่ย่ามแต่ว่ามันก็ได้ลูกอยู่
ค่ะ
แต่ว่าก็สิได้เครือซ้ำนี่ละ1 2 3 4
แต่ อยู่ใน เฮาก็อยู่ในเชิงพ่ออยู่พ่อกินเนาะตัวนี้เนาะ
พอได้กินนะคะพอได้กินปลูกพอได้กินแต่ว่า
พอได้กิน แต่ขาเชิงเฮาค้าขายหรือว่า
ถ้าเพื่อเร่งว่าต้องการความงามความใหญ่
อ๋อ ค่ะ
เฮาก็ต้องสม่ำเสมอคือเฮากินข้าวเนี่ยเนาะ
อืม
ต้องดูแลมันซะค่ะต้องใส่เพิ่นแน่ถ้าโดนๆใส่หรือเอาแต่ย่ามคือพอก็สิได้จังซี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวอย่างเทวดาเลี้ยงจะได้4-5 หวีอันนี้นี่กล้วยน้ำว้าเตี้ยพระราชทานได้นี่
เอา น้องปาน โอ
แต่ว่า
้ เตี้ยบ่เตี้ยเบิ่งน้องปานเด้อกับต้นกล้วยซ้ำกัน
เพิ่น
สูงเท่าไหร่นี่คนเนาะ
ว้าวนี่ก็152
นะคะพี่น้องเหมาะกับผู้หญิงแห้งเนาะ
จ้า
ปานว่าบ่
อันนี้นี่แหละค่ะกล้วยน้ำว้าเตี้ยมันก็จะสูงประมาณนี้นะคะ
นี่มาเบิ่งเคล็ดลับ โอ้ ลำต้นเพิ่นก็ใหญ่เนาะค่ะเนาะน้องปานเนาะ
ค่ะค่ะ อันนี้นี่ก็จะลูกเยอะ สวนนี่ผู้จัดการเพิ่นละพื้นที่เพิ่นหลายเพิ่นมาใส่บ่ทั่วถึง แต่ว่าก็ยังงามอยู่สั่นนะคะ
ค่ะ เนาะ ทุกคนมาเบิ่งเครือกล้วย
ตัวนั้นก็ยังไม่งามเท่าไหร่นะคะ
หมายถึงงามกว่าหมู่ในซอยนี่ อันนี้คือปลูกให้เทวดาเบิ่งเพิ่นว่าเดินโดนเพิ่นจะมาเบิ่งขนาดเพิ่นบ่ค่อยได้มาเบิ่งเนาะน้องปานเนาะ
<laughs> สวยที่สุดในซอยแล้วค่ะ ค่ะแม่นแม่นค่ะ
สวนเพิ่นยังสวยปานนี้
นี่ต้นนี้สิงามกว่าหมู่แน่นี่
ค่ะ
แสดงว่ายางมานี่ฮอดการใส่ขี้ฝุ่น
อู้ ใหญ่งามแม่งเนาะ
ต้นนี้ต้นอวบงามของเพิ่นอยู่ค่ะ
ค่ะ
ส่วนมากในบริเวณนี้เพิ่นจะใส่น้ำว้าเตี้ยเป็นหลักเนาะ
ค่ะ
บวกกับต้นยางนาแล้วก็ข่ากล้วยนี่จะเป็นตัวสะสมน้ำ
เพิ่นขุดใหม่ อ๋อ
สะสมน้ำให้ห่มเงาหมู่ ใบเพิ่นถ้าเฮาก็สับลงเป็นปุ๋ย
ค่ะ
พื้นที่นี่เพิ่นบ่ใส่สารเคมีเพิ่นใส่คนตัดหญ้า ตัดหญ้าคลุมดินเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นี่เป็นทราย
หมายถึงเพิ่นบ่ได้กำจัดวัชพืชเนาะ
แม่นเพิ่นบ่ใส่
แม่นเคมีก็มีอยู่คือปุ๋ย
ปุ๋ยเพิ่นบ่ใส่ยาฆ่าหญ้าเพิ่นก็ใส่คนงานตัด
เท่านั้น ค่ะ
เป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ย
ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยพืชสดนะคะ
เพิ่นปลูกค่าหยังค่ะน้องปาน
ข่าที่เราเห็นนี่คือข่าเกษตรแดงใหญ่นะคะ
ค่ะ
ข่าเกษตรแดงใหญ่
อ๋อปลูกไว้ให้เทวดาเบิ่งยังงามส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> ขนาดเทวดาเลี้ยงได้นี่ย่างมาอ้อมตัวนี้นี่หันมาให้เบิ่งอันให้เพิ่นเบิ่งนี่
อันนี้คือเป็นปัญหาบ่ค่ะน้องปาน
สะรูปเม็ดถั่ว
อ๋อสะรูปเม็ดถั่ว
ตัวนี้ ถือว่าแก่ตามธรรมชาติค่ะเขาบ่ได้เป็นปัญหาหรอกค่ะ
บ่ได้เป็นปัญหาบ่ค่ะ
ถ้ามันเป็นโรคตายพายมันจะเหลืองเบิดต้น
อืม
ถ้าโรคตายพายจะเหลืองทั้งต้นทั้งใบคอยตายโรคเบิดต้น
ค่ะ
ตัวนี้นี่ถือว่าฝนชุกแห้งซื่อๆ
ค่ะ
คือบนอาทิตย์นี่ตก เกือบเบิดอาทิตย์
บ่อย แล้วก็ตกหนัก
ตกหนักตกนานค่ะ ได้เท่านี้นี่ถือว่าโอเค เพราะว่ามันอยู่ทั้งโคก
ค่ะ
คู่สามันน้ำบ่ได้หึมบ่ได้แซ่นะคะเนาะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ตัวนี้เราก็ตัดแต่งใบร่องคุ้มเราก็แต่งใบ ให้ดีคือแต่งใบคุ้มเงา
ค่ะอ๋อบ่ได้ตัดถิ่มทางอื่นเลยเนาะค่ะเนาะ
นะคะ อ๋อคุ้มเงาพอดีละ
ค่ะนี่คือวิธีเด้อค่ะพี่น้อง
ใบกล้วยมันก็จะฝาดจะหยังมันก็เอาคุ้มหญ้าไปในโตค่ะ
อืม
น้ำไปน้ำมามันก็กลายเป็นปุ๋ยแค่นั้นนะคะ
ค่ะ
ถ้ามีเวลาแต่งก็คือกล้วยมันก็จะงามสะอาดตาไปในโตแล้วก็เฮาก็ได้ปุ๋ยไปในโตนะคะ หญ้าไมยราบเพิ่นหนาแห้ง
แม่นค่ะ
หญ้าพี่หมอบบ้านเฮาเอิ้นหญ้าพี่หมอบเนาะ แต่งใบกล้วยออก แดดเป็นแดดเหือแตกเหือแตน
แดดจริงๆค่ะมื้อนี้ปัญหาอันตรงนี้เพิ่นยังเป็นขุดเป็นสาเลข8อีกเนาะค่ะยังก็รูปทั่ว
ลูกถั่วลูกเม็ดถั่ว
นี่ค่ะพี่น้องนี่ผู้จัดการ
ลูกเม็ดถั่ว
หูน้องปานน้ำสองสี
แม่น้ำโซเชียลค่ะ
<laughs> โอ้ยเห็นวะเห็นวะ
โอ้นี่เด้ค่ะเพิ่นเฮ็ดอาหารปลานำเด้ค่ะพี่บุปผา
ใสใสค่ะน้องปานพาท่านผู้ชมไปเบิ่งนำแหน่
อันนี้นี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดแซนด์วิชปลาดอกแต่ว่าเพิ่นเอา เฟื่อง
ค่ะ
ก้อนเฟื่องลงให้มันเป็นแพลงก์ตอนให้ปลากินนะคะ ให้มันเป็นตะไคร่น้ำ
อืม
เอาเฟื่องลงให้ปลากินพืช
หมายถึงเพิ่นเฮ็ดหม่องสะสมอาหารไว้ถ้าเลี้ยงปลา
แม่นค่ะให้ปลาธรรมชาติหญ้าสดมื้อนี้ฮุบลงได้เบิด
อืม
ปลาตะเพียนมันกิน
ค่ะ
ปลากินพืชทุกชนิดมันจะกินนะคะเทิงเฟื่องเนี่ยเน่าเทิงหญ้าสดเอาลงสระได้
ค่ะ เด้อ
ลำกล้วยจังซี่เฮาตัดลงได้เลยนะคะวิธีขยายหน่อกล้วย
ค่ะ อ่าฮะ
บางคนถามเขามาว่าพี่น้องถามเขามาว่าเฮาขุดได้ออกยามใดแน่หนึ่งก่อนมันออกเครือคือจังซี่ล่ะนี่
ค่ะ ค่ะ
บางคนบ่อยากลอกข้ออยากเริ่มขยายนี่ใหญ่ซ้ำนี่
ค่ะ
กล้วยประมาณ4 เดือน
ค่ะ
ยังบ่ถึง6 เดือน
อ่าฮะ
ถ้าเฮาเห็นลูกกล้วยหลายเฮาอยากขยายพันธุ์เลย
อืม
ตัดปลายเพิ่นออกขุดไปปลูกได้ สอง
ค่ะ
เมื่อตัดเครือออกแล้ว นี่
ค่ะ ค่ะ
ตัดต้นแม่เรียบร้อยแล้วลูกทุกต้นเฮาออกเบิดเลยก็ได้ค่ะ
ค่ะ อ
เฮาสิจงต้นใหญ่สุดไว้แนวนี้
ืม เป็นหยังเฮาคือ ตัดเครือออกเฮาจังขยายค่ะน้องปานมันแตกต่างแบบใด
เพราะว่าเฮาจะได้เครืองามเฮาสิบ่สูนระบบรากเพิ่น
อ๋อ
เฮาจะบ่ไปแตะระบบรากเพิ่นเฮาจะได้เครือใหญ่ๆงามๆ
ค่ะ อืม
เฮาก็ปล่อยเพิ่นไว้เลยนะคะ
ในหลายคนอาจจะบ่ทันรู้หม้องนี้เนาะ
ค่ะถ้าเฮาไปสูนเพิ่นตอนเพิ่นออกเครือ
ค่ะ
ลูกน้อยๆแท่งปีเรียบร้อยแล้วนั่น พอไปขุดระบบรากมันเสียมันจะเฮ็ดให้กล้วยลีบกล้วยบ่ตึง
ค่ะ
นะคะเฮาก็เลยจะบ่แตะตอนกล้วยออกเครือ
ค่ะ
ขุดได้แต่เฉพาะก่อนออกเครือ แล้วก็หลังตัดเครือเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
อันนี้ได้ตัดแล้วตัดออกให้เพิ่นก่อน
เป็นความรู้ จ้ะตัดติล่ะ ได้ความรู้ขึ้นนี่ล่ะเขาว่าเจ้าแม่สวนกล้วยพี่น้อง
ตัวนี้ตัดออกนี่เดี๋ยวมันก็โป่งใหม่นะคะนี่ก็บ่ต้องเสียดายเพราะว่าตัวนี้ขุดแยกได้เลย
ค่ะ อ่าฮะ
เฮาก็จะจงไว้สองต้นนี่สองต้นใหญ่นี่ก็ได้
อืม ค่ะ
หรือสิเอาออกเบิดไปต้นเดียวก็ได้
อืม
ถ้าเอาไว้หลายต้น บ่ขุดออกเลยเด้ได้เหมือนกันแต่ต้องเพิ่มปริมาณปุ๋ย
อืมก็สิเพิ่ม
ใส่ขี้ไก่หลายขึ้น
อืม
แต่ว่าเครือมันสิบ่ยาวส่ำเก่า
ค่ะ
แต่ว่าได้หลายเครือ
เฮาใส่ขี้ไก่หลายขึ้นใส่ปุ๋ยเพิ่มขึ้นแต่เครือก็ยังบ่เพิ่มขึ้นนำเฮาบ่ค่ะ
นี่เด้นี่เฮาก็สิได้หลายเครือพร้อมกันมันจะออกไล่กัน
อ๋อมันจะออกไล่กัน
ที่แรกปีแรกเฮาได้เครือเดียวแม่นบ่คะ
ค่ะ
ที่นี่มันจะออกนี่ไล่มันอายุไล่เลี่ยกันจังซี่มันจะออกไล่กันเลยเฮาจะได้ตัดเครือ
ค่ะ
พร้อมกันสองจังซี่นะคะแต่งใบออกเลย
ค่ะตัดแล้วก็เก็บปมอ๋อค่ะ มันบ่เป็นหยังเนาะนี่แค่ตามธรรมชาติเนาะค่ะใบเพิ่น
บ่ค่ะ ใส่ปุ๋ยเข้าไปเดี๋ยวเพิ่นก็แตกออกมาใหม่ 7-8 ใบนะคะ
ค่ะ
บ่งามก็ตัดทิ้งนะคะ
ค่ะ ถ้าเฮาบ่มีเวลามาตัดเด้อค่ะน้องปาน
กะบ่เป็นหยังแต่ว่ามีเวลาตัดก็จะดีกว่านะคะ
มันจะดีกว่ากันบ่
เพราะว่าถ้าเราตัดใบที่มันแก่แล้วมันจะบ่สะสมเชื้อรา
ค่ะ อืม
มันก็จะเป็นปุ๋ยไป
อ๋อมันจะเป็นการสะสม
แต่ถ้าบ่มีเวลาก็ยามใดก็จังมาตัดคือบ่ได้ผิดนะคะบ่มีข้อกำหนดตายตัวนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าตัดออกหนึ่งงามสบายตาสองได้ปุ๋ยนะคะ
อืม ค่ะ
มันก็บ่เสียเวลามาก ดูแลใบเก่ามันจังซี่นะคะ
ค่ะ น้องปานคะนี่เฮาย่างมาฮอดโซนไม้ป่าเพิ่นได้นี่
ต้นไม้ยางนามาค่ะมาเบิ่งต้นยางนา
ว่าเฮาพาท่านผู้ชมไปเบิ่งต้นยางนาเนาะ
ต้น ยางนาปลูกไว้กินเห็ดนะคะ ต้นยางนาที่ราดเชื้อเห็ดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ พร้อมจะออกเห็ดละโงกเห็ดป่าให้เก็บ เมื่อยางนาอายุ2 ถึง 3 ปี
ค่ะ
เพราะว่าเฮาราดเชื้อเห็ดตอนเป็นต้นกล้าไว้แล้วนะคะราดเชื้อเห็ด
ค่ะ เก็บ เก็บอุปกรณ์ค่ะ
<laughs> โซ่ตัวเบียดเรื่องมา
เออ
เฮาราดเชื้อเห็ดให้แล้ว3 รอบ
ค่ะ
ก่อนจะลงแปลงปลูก
อืม ค่ะ
นะคะโอ้ย
คืออายุต้นนี้ถ้าจำบ่ผิด1
พนาบ่ได้ด้วยนี่
ปีเนาะ
ปีเดียวนะคะ
ยังต้นใหญ่งามปานนี้
ครบรอบปีเนาะ
ค่ะ
อาจจะครบรอบปีเพราะมันปลูกยามแล้งนะคะ
ปลูกไว้ให้เทวดาเบิ่งอีกคือเก่า
ปลูกให้เทวดาเบิง
แต่ยังงามซ้ำนี้นะคะพี่น้อง
นี่ละอยู่ป่ามันอยู่ป่าอยู่ดงมันก็โหกแนวนี่ละจังเกิดเห็ดสิ
ค่ะ ข้อดีที่เฮาปลูกต้นไม้ป่านี่มีข้อดีอิหยังแหน่ค่ะน้องปานบอกไป
คอดีเนาะค่ะเนาะ
ในความคิดเฮา
หนึ่งเป็นไม้ยืนต้นระยะยาว
ค่ะ
สองก่อนมันจะใหญ่แล้วเฮาก็ได้กินเห็ด ไปสร้างสภาพแวดล้อม
อืม
ไม่ตัวนี้นะคนว่าเอ้า ไม้ยางนาเป็น70 80 ปีเป็น100 ปีก็ยังใหญ่ส่ำนั้น
ค่ะ
ยามใดสิตายก่อนยังสิได้ใช้ นี่ล่ะค่ะก็สิใช้ประโยชน์จากเห็ดจากหยังไปก่อน
คืนปลูกป่าคืนธรรมชาติได้น้ำเนาะ
แม่นค่ะเพิ่มออกซิเจน
ได้อากาศ ได้กินเห็ด
ได้กินเห็ดได้อากาศ
ก่อนเฮาสิได้กินเห็ดเฮาสิได้กินกล้วยกับบักพร้าวก่อนเนาะน้องปานเนาะ
อุ้ยกล้วยนี่ตายตัวอยู่แล้วเพราะว่า
<laughs>
6 ถึง 8 เดือน
ค่ะ
9 เดือนแค่นั้นได้ตัดเครือ
แม่เมืองสวนเพิ่นนี่เพิ่นปลูกสามระดับเนาะ
ปลูกพืชสามระดับ
น้องปานเริ่มแบบ
หนึ่ง
กล้วย
หนึ่งนี่ไม้ชั่วคราวก็คือระยะกลางนี่ก็คือกล้วยนะคะ
ค่ะ ระยะกลาง
ต่อมาก็เป็นมะพร้าว
ค่ะ
ต่อมาก็คือยางนาแล้วก็ไม้ผล
ค่ะ
อันอื่นเนาะที่เพิ่นลงเนาะ
ไม้ผลอันอื่นเพิ่นลงฟังพุ่น
ฝั่งนี้เพิ่นจะลง ยางนา รอบสระเม็ดต้นถั่วนี่นะคะ
แม่น แม่นค่ะขอบสาเพิ่นก็มีต้นมะพร้าวน้ำหอมเนาะค่ะน้องปานเนาะ
ค่ะน้ำหอม
โอ้เฮาสิได้กินมะพร้าวได้นี่เฮามาสวนผู้จัดการบัดนี้ <laughs> มาโซนนี่ล่ะร่มเย็นเนาะน้องปานเนาะเป็นแบบ
เย็นเพราะว่ามันไต่ไก่กอไผ่เนาะค่ะเนาะ
ห่ม ค่ะ
ตัวนี้พื้นที่ของเพิ่นมันจะติดห้อง
มันติดห้อง โอ้ตอนนี้มันเอ็นอยู่แต่ว่ากับ บ่ได้ใส่ไม้ค้ำเนาะลำต้นเพิ่นใหญ่เนาะค่ะน้องปานเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็ยังเป็นน้ำว้าเตี้ยคือกันเนาะ
ตัวนี้น่าจะเป็นมะลิอ่องนะคะ
อ๋อมะลิอ่องบ่แบบนี้
มะลิอ่องเพียงแต่ว่าเป็นมะลิอ่องที่เทวดาเลี้ยงก็เลยบ่งามปานู้ใด
นี่ค่ะ ผ เชี่ยวชาญด้าน
ถ้าปกติ
มะลิอ่องนี่เฮาไปสามารถกินแบบใดได้แน่น้องปาน
มะลิอ่องจริงๆอะข้อดีของเพิ่นน่ะมะลิอ่องกาบขาวนี่เพิ่นจะเครือยาวถึง15หวีเลยนะคะ
อืม
ได้ถึง20หวี แต่จริงๆนะ15หวีจะพอดีเขาจะตัดปีเพิ่นออกเลย
อืม ค่ะ อื
นะคะแต่ว่าตัวนี้นี่ได้แค่4หวี5หวี
ม
ก็ถือว่าเพิ่นได้ลูกกล้วยไปขยายพันธุ์ต่อ
มื้อนี้บรรยากาศเป็นใจสำหรับเฮาเนาะน้องปานเนาะบ่มีฝน
ขนาดคึมนะขนาดคึมจะบอกว่ามะลิอ่องนะคะมันจะแตกต่างกัน
ค่ะ แม่ จังใดค่ะ
มะลิอ่องนี่มันจะมีสีดำๆแทรก
อื
อยู่กาบกล้วย
ม
ทาน้ำว้าเตี้ยจะบ่มีลายดำๆจะบ่มีลายดำๆน้ำกาบกล้วยแนวนี้นะคะ
ว่าอยู่ไปแยกแยะพันธุ์ได้แบบใดเพราะว่าบางเทื่อเฮาว่าปลูกเฮาบ่ฮู้ว่าพันธุ์อีหยังเนาะ
ค่ะ
อยากให้มาพี่น้องให้มาจังซี่
มันลักษณะของกล้วยแต่ละชนิดเพิ่นจะต่างกันอยู่นิดหน่อยอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้นี่มะลิอ่องจะมีความดำที่กาบสลับกัน
อ๋อ
น้ำว้าเตี้ยพระราชทานต้นมันจะบ่มีแสกดำ
ก็คือชัดเจนก็คือต้นน้อยเพิ่นจะเห็นว่า แตกต่างเลยเนาะค่ะน้องปานนี่เนาะตัวนี้คือเฮาตัดมันจะได้มองว่าดำ
ค่ะ ถ้าน้ำว้าเตี้ยเพิ่นสิกอใหญ่กว่านี้
อ๋อ
กอใหญ่ลูกหลาย
ไม้
ต้นลำต้นจะใหญ่กว่านี้นะคะ
ค่ะ
ลำต้นสิซ้ำผู้เว้าพี่ละ
เกือบซ้ำผู้เบาเลย <laughs> อ๋อแต่สังเกตเบิ่งเงาเพิ่นบ่มี พันธุ์น้อยแท่งขึ้นมาหลายขึ้นน้ำว่าเตี้ยเนาะน้องปานเนาะอ๋อค่ะ
อาจจะเป็นน้ำว่าหนึ่งตรงพื้นที่นี่มันเป็นดินทรายนะคะ
อ๋อค่ะ
ทรายแล้วก็ไหลลงขอบสระ
ค่ะ
แล้วก็เทวดาเลี้ยงบ่ได้ใส่ปุ๋ยดูแน่แปลงนี่เพราะว่าเพิ่งปลูก
ค่ะ ขนาดให้เทวดาเบิ่งคืองามบัดนี้เนาะเป็นอยู่ที่ดินนำเนาะค่ะน้องปานเนาะ
แม่นๆค่ะ
โอ้
อันนี้อยู่ในร่ม
ต้นนี้พี่น้อง อันนี้พันธุ์หยังค่ะน้องปานนี่โอ้โหของแท้
อันนี้นี่ เห็นไหมคะ มันจะบ่มีลายดำๆมันจะบ่มีลายดำๆอยู่กาบคือเมื่อกี้
ค่ะ โอ้แม่นเนาะค่ะทุกคนเบิ่งนำกันเนาะ ค่ะ
ตัวนี้นี่น้ำว้าเตี้ย
เบิ่งโอ้โห
มันสิใหญ่กว่ามันสิใหญ่กว่าเมื่อกี้นี่นะคะ
ครับแม่นเนาะ
แม่นค่ะ
เบิ่ง
ถ้า
สังเกตได้นะคะทุกคน
น้ำว้ามะลิอ่องนะคะเพื่อนจะมีลายเนาะเมื่อกี้นี่สีดำๆตัวนี้นี่มันจะชมพูแล้วก็เขียวอ่อนมาเลยนี่เด้ดีค่ะพอดีเห็นตัวอย่างโลกตายพ่าย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ โอ้นี่บ่ค่ะไหนพาทุกคนมาเบิ่งตัวอย่าง
อันนี้เขาเรียกว่าตายพาย
ไหนค่ะไหน
ต้นนี่ค่ะตายพาย
อ๋อนี่บ่ค่ะ
ตายพายคือหยังตายพายคือ
เป็นยังไงค่ะ
หนอนกินหากเพิ่น หนอนเจาะลำต้น
อ๋อ
ถ้าตายพายมันจะแห้งจังซี่ล่ะนี่
อืม
มีรอยเจาะ
ค่ะ
มีห่วงสิ
ค่ะ
เสร็จเลยเด้อค่ะนี่ เลี้ยงยังไงก็ไม่โต
เสร็จเรียบร้อย
เสร็จแล้ว
เอาล่ำลงให้ปลากินเลย
ล่ำลงเป็นอาหารปลา
น้ำใสอีกต่างหากเนาะต้นกล้วย เอาตัดออกได้เลยเนาะค่ะ มาอยู่มุมใดคะ
ใส่มันจะเน่า
อ๋อ
ใส่มันจะเน่า
นี่ค่ะทุกคนใส่เพิ่นจะ เน่าเนาะค่ะเนาะ
ถ้าในกรณีรักษาตายพายแบบเคมีจะใส่ฟูรดาน
ฟูรดานใส่ใสค่ะ
ฟูรดานโรยรอบเงาขุดใส่เลยื
อ ม
นะคะ
รักษาได้
ที่นี้บางคนบอกว่าถึงตายพ่ายเอาลูกไปเลี้ยงก็เป็นคือเก่าถ้าเฮากำจัดมันแต่ที่แรกแล้วมันจะบ่ขยายนะคะ
อืม
กำจัดได้แล้วจะไม่ขยาย
โดยเอาฟูดีดานใส่นั่นบ่อ๋อ
ลูก แมนค่ะลูกเอาไปใส่ได้คือเก่า
ค่ะ
สองใช้วิธี อินทรีย์
จังใดค่ะ
ใส่ไตรโคเดอร์มาแบบเม็ด
อืมใส่หม่องใด
เอามาหว่าน
หว่าน
หว่านรอบโคนคือกันนะคะ
ค่ะ
ไตรโคเดอร์มาแบบเม็ดก็มีสั่งอยู่ใน ตอก็มี
ค่ะ
อยู่ในนี่แหละค่ะออนไลน์สั่งได้เบิดสะดวกสบายนะคะแก้ปัญหาโรคตายพ่ายนะคะ
แม่น ต้นนี้นะสิเพิ่นสิโคนเนาะ เครือไปใส่ละบานบ่เป็นเลย
ก็เป็นค่ะเหมือนกัน คล้ายๆว่า
น้องป้านอันนี้เขาเอิ้นหยัง
หนอนด้วงผีเสื้อใช่ค่ะ
หนอนด้วงผีเสื้อเด้อค่ะพี่น้องเศร้าตอตอครับ
โอ้ยแต่น้อยๆเนี่ยเอามาปิ้งตัว
ในคลิปนี้เด้อค่ะเด้อเบิ่งแต่น้อยๆมาปีงเนาะพี่น้อง
โอ้ย
บ่มีอันตรายต่อต้นกล้วยเนาะ
แซ่บ โอ้ยธรรมชาติ 100% ค่ะ
ธรรมชาติ 100%ค่ะพี่น้องสังเกตได้เลยนี่มีหนอนผีเสื้อ
ผีเสื้อ มันมาเฮ็ดอันนี้ค่ะไผบ่เคยเห็นนี่คนเมืองมันบ่เคยเห็นเด้
แม่นจังว่าเอามาพามาเบิ่งนี่ค่ะ
หนอนผีเสื้ออยู่ในต้นกล้วยนี่
ให้ความรู้
ถ้าเฮาแกะออกมาเขาจะตาย
มันเป็นอีกมัน
แต่ว่ามันเป็นแนวกินได้นะคะ
แม่นค่ะ
หลังจากเป็นหนอนเป็นลูกนางนี่จังซี่นี่จึงเป็นหนอนอยู่นี่เห็นบ่นี่ระยะที่หนึ่ง
ค่ะ ตอนเพิ่นเป็นดักแด้วะ
เป็นหนอนเป็นหนอน
อันนี้ระยะที่หนึ่ง
นี่เนาะ
ใส่ระยะที่สอง
สองสองนี่เริ่มยาวมาแล้ว
อันนี้ระยะสมบูรณ์แล้วแม่นบ่นี่คาดว่า
นี่ ปกตินี่ถ้าว่าศีลหาเนี่ยเฮาสิแกะมันไปจีกินเลยทันที
หมกเลยบ่
แซ่บแซ่บเหมือนกินดักแด้
แม่นค่ะใช่
หนอนลงกอกล้วย
อ๋อ
นะคะ
บ่แม่นว่าปลูกเข้าพรรษาตัว
บ่ค่ะนี่อันนี้เป็นคำที่บางคนยังถืออยู่นะคะ
คำถามยอดฮิต
คำถามยอดฮิตมันจะมากว่า เข้าพรรษาอย่าปลูกกล้วย
ค่ะ
เป็นหยังคือว่าบ่เข้าพรรษาบ่ให้ปลูกกล้วย สมัยตะกี้เอาตามความเชื่อส่วนตัวเนาะค่ะเนาะ
จ้า
สมัยก่อนมันบ่มีระบบน้ำถ้าเฮามาปลูกเดือนเข้าพรรษากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มกรากุมภา
อืม
กุมภานี่มันแล้งแล้วกล้วยออกเครือ
ค่ะ
เครือตกใส่แรงบ่มีน้ำบัดนี้มันจะลีบ
อื
กล้วยสิบ่งาม
ม
ค่ะ ก็เลยบอกว่าอย่าปลูกกล้วยในพรรษา
อ๋อ
มันจะออกปีใส่แล้งออกเครือใส่แล้งอันนี้ในความรู้สึกความคิดส่วนตัวเนาะค่ะเนาะขออธิบาย
ค่ะ
เพราะว่าเฮ็ดสวนมาแล้ว7 ปีนี่ปลูกได้ทุกวัน
ค่ะ
กล้วยมันจะหมุนเวียนเพราะว่าเฮามีระบบน้ำแล้วสมัยใหม่
อ๋อ
ก็เลยบ่ถือว่าเข้าพรรษาอย่าปลูกกล้วยเด้อเพราะว่าแตะกี้โบราณเนาะ
ค่ะ ค่ะเด้อ
ค่ะตัวนี้นี่เหมือนกันนี่ตายพายเป็นแนวนี้
นอนกิน
คนสิคอยใบเหลืองเหลืองเขาเหลืองเขาตายเบิดต้นนี่
ค่ะ ตัด
บ่มีใบไปเลี้ยงลูก
ค่ะอืม
ตายผ้าสิเป็นเฉพาะกล้วยน้ำว้า
เอ้าแม่นบ่ค่ะ
อย่างเดียว
อื
กล้วยชนิดอื่น
ม บ่เป็น
บ่เป็นกล้วยชนิดอื่นสิมีแต่เป็นโรคราน้ำค้าง
คือดีตัวนั้นเนาะ
ยามฝนชุกได้หลายจะมักเป็นในกล้วยหอมตระกูลกล้วยหอมทองนะคะอันนี้เป็นปัญหา
ค่ะ ค่ะน้องปาน ค่ะ
สำหรับกล้วยที่ปลูกเป็นฟาร์มเดียวๆ
อ๋อ
มักเป็นปลูกจำนวนหลายๆปลูกที่เกินไปอยากได้หลายโพด
ค่ะ
บางคนปลูกเม็ดกว้างสินะคะ
อืม
มักเป็นจะล่าม ไปอ่านในเพจนะคะเพิ่นมักซักถามกระถูกันอยู่ในหัน
ค่ะ ค่ะ
ว่า กำจัดปัญหาโรคราน้ำค้างอย่างไรแต่ว่าอยู่ในสวนนี่จะบ่เป็นราน้ำค้างเนื่องจากว่าถ้าต้นกล้วยแข็งแรงนี่มันสิบ่มีคำว่าโรคราน้ำค้าง
แม่นค่ะบอกไป อืม
โรคราน้ำค้างเนื่องจากมันอ่อนแอฝนชุกหลาย หากเพิ่นหึ่มนะคะ
ค่ะคนอย่าลงไปเด้อ
แก่
ผู้จัดการเบิ่งเด้อค่ะทุกคนเพิ่นลงมือทำสวนเองอยู่เด้อ
<laughs> พูด คนรู้
แล้วมีทางแก้บ่ค่ะสมมุติว่าสวนใดที่เพิ่นเป็นโรคราน้ำค้างค่ะน้องปาน
สำหรับโดยส่วนตัวที่ใส่คือใช้ปุ๋ยนาโนฮิวมิกอีออนของนิวทรีนะคะ
แนะนำ ค่ะ
พ่นซองหนึ่งใช้ได้ 1,000 ลิตร
ค่ะ
ฉีดพ่นตัวนั้นเป็นปุ๋ยโมเมนยา
ค่ะ
ไม่ใช่ยาฆ่าเชื้อราเฮ็ดให้ปลูกกล้วยแข็งแรง
ค่ะ
กล้วยจากเหลือ 2-3 ใบตอนนั้นปานปลูกกล้วยหอมทองนั่นล่ะ
ค่ะ
ที่นี่มันเป็นร้านน้ำค้างเขาไปซื้อยาเคมีตามร้านค้าเขาก็แนะนำสูตรโน่นนี่นั่นผู้ขายเขาบ่ได้ใส่จริง
อืม ค่ะ
เขาก็มีหน้าที่ขายยาเคมีให้ เจ๊กบ่ได้เฮ็ดสวนเด้ผู้เฮ็ดสวนไปถามผู้บ่เฮ็ดสวนก็ได้แต่ยามาฉีด
อืม ค่ะ
มันไม่หายหายอยู่น้อยนึง ก็เป็นอีกบ่อยู่นะคะมันบ่อยู่
ค่ะ อืม
แต่ว่าเอานิ้วที่มาพ่นนี่นี่เป็นปุ๋ยบำรุง
ค่ะ
ต้นไม้แข็งแรง ถอดใบออกมาใหม่
โรคก็บ่มีอืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าใบออกมาเยอะพอตัวนั้นก็หายไปอัตโนมัติซ้ำคนเศร้าไข่นะ
อ๋อ ค่ะ
<laughs> ได้ยา
ได้ยาดี
ได้ยาได้ยาดีได้ยาดี
ก็มีแห้งกิน
ค่ะแม่ก็เลย มีแห้งเลี้ยงลูกเลี้ยงใบต่อแตกใบขึ้นมา
ค่ะ
6-7 ใบได้เหมือนเดิม
ค่ะ อืม
หาล่าน้ำค้างมันสิเหลืออยู่ประมาณ3ใบเครือเพิ่นก็สิได้มาร่องจ้องแจ้งได้ 3-4 หวีบาทนี่
ค่ะ
แทนที่ปลูกมาปีนึงกะหวังผลแล้วมาเป็นล่าน้ำค้างนั่นซะ
ค่ะ
นี่คนจริงบ่ <laughs> แห้งโอ้ย
อ้าว ต่อมาดูผู้จัดการ
ดาสิลงสาทำแน่เนาะ
ปรึกษานำกัน <laughs> มีทั้งสองช่องนะเนี่ยดูอยู่
นาสิลงสานำแน่เนาะ
ค่ะ ให้ความรู้ทั้งสองช่องนะคะพี่น้อง
เอามา เอาอีกเจ้าต้นเนี่ยผู้จัดการ เอาแน่นี่เพิ่นกำลังฟิตเพิ่นกำลังฟิต
เจ้าว่าเป็นคนมักยุแม่นบ่ เจ้าว่าเป็นคนมักย่องแม่นบ่
โอ้ยเราบ่มักย่องปานใดได้นั่น
บ่แม่นมันบ่แม่นคนมักย่องเลยบ่
แบกตู้เย็นเนี่ยเป็นเครื่อง
<laughs> ดูเลยค่ะบรรยากาศการทำสวนนะคะพี่น้องมื้อนี้โดนๆเพิ่นมา
นี่ค่ะ
มันแม่นสิ3 เดือนแล้วบ่ผู้จัดการยังมาเหยียบเฮา
แต่มาเดือนมาหันเอื้อย
มาหยัง
เกิง
แม่นอยู่บ่
ตั้งแต่มือปลูกให้ต้องสิได้ใส่ปุ๋ยเดือนละหัน กับตัดหญ้าเพิ่นว่า
โอ้
แต่ปลูกเขาจะได้ใส่ปุ๋ย
แม่นบ่ นี่ค่ะทุกคน
นี่เด้พี่ผามาทายให้พี่น้องเบิง
จัดการ ใส่ค่ะมาเบิ่ง
ตายพายมันจะเน่าอยู่แบบนี้เนี่ยชัดเจนนะคะ ทีนี้นี่นอนเจาะมันเบิดแล้วมันจะใหญ่เดี๋ยวจังใดเนาะอันนี้โรคตายพายของกล้วยน้ำว้าอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะคือห้ามถือปวกจอนี่แล้วเนาะ
โรคตายพาย แมนค่ะพาเป็นคนก็ว่าเป็นมะเร็งเป็นเบาหวานในสันนะตายพาย
โอ้ เปรียบเทียบเลยชัดเจนแน่
นี่ละมันเป็นข้างในไง
ค่ะ
ถึงปลายทางเราเป็นมะเร็งคันซี่เราจึงโหว่าป่วยอยู่นี่ มันไม่แห้งเรา
อ๋อขออนุญาตหัวเราะนะครับ ที่รู้เลยนะ
ตายพายกล้วยน้ำว้า
ค่ะ
ที่บอกเมื่อกี้นะคะพี่น้องผู้ใดเข้ามาใหม่เนาะ ถ้าเคมีใช้ฟูรดานนะคะผู้ปกติเคมี
ค่ะ ค่ะ
ใส่ฟูรดาน
ค่ะ
ถ้าผู้มักอินทรีย์แนะนำใช้ไตรโคเดอร์มาชนิดเม็ดนะคะ
ค่ะ
วานรอบส่งเพิ่นนะคะ
อื ม
หายได้นะคะหาย
ค่ะมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้นะคะสำหรับการอัปเดตโคกหนองนาโมเดล2 ไร่ 2 งานของผู้จัดการแหวคนสวยนะคะมื้อนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ กดถูกใจกดคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ